Look me in the
สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องเคลียร์กระจ่างเรื่องดวงครับ อี พี นี้เราจะมาตรวจเช็คดวงชะตาชีวิตของคนที่เกิดทั้ง เจ็ด วันในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ว่าชีวิตของท่านจะเป็นไงบ้างนะครับโดยผมหมอจ๊ะเคลียร์กระจ่างจะมาเคลียร์ดวงให้ท่านนะครับก่อนอื่นต้องบอกนิดนึงว่าการตรวจดวงชะตาในครั้งนี้เป็นการดูภาพรวมแบบกว้างๆอาจจะมีผิดหรือถูกก็ได้นะครับฉะนั้นก็ขอให้ท่านฟังเพื่อเป็นไกด์ไลน์เป็นข้อคิดเตือนสติในการใช้ชีวิตก็พอนะครับถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับ สำหรับท่านที่เกิดวันอาทิตย์นะครับเรื่องการงานช่วงนี้คนที่เกิดวันอาทิตย์จะมีเรื่องดีๆเรื่องการงานนะครับจะมีผู้หลักผู้ใหญ่มีคนสนับสนุนเรื่องหน้าที่การงานให้ก้าวหน้าไปได้ไกลยิ่งขึ้นก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะครับส่วนเรื่องเงินเรื่องทองช่วงนี้จะมีช่องทางเรื่องการเงินใหม่ๆมีช่องทางสร้างรายได้เพิ่มเติมถือว่ากำลังไปได้สวยเลยครับส่วนในเรื่องความรักเนี่ยเขาบอกว่าความรักคนที่ยังโสดเนี่ยจะมีแบบเหมือนผ่านมาผ่านไปมีคนสนใจคุณแต่คุณอาจจะยังไม่โอเคอาจจะยังรู้สึกว่าไม่ใช่ครับนิดนึงสำหรับคุณสุภาพสตรีช่วงนี้จะมีคนแก่คนมีอายุมาชอบคุณได้นะครับส่วนคนที่มีแฟนมีคู่ชีวิตช่วงนี้จะมีปากมีเสียงกันแค่เล็กๆน้อยๆนิดๆหน่อยๆก็ให้ถนอมเรื่องวาจาคำพูดนิดนึงนะครับแล้วก็จะมีข่าวดีคือจะมีลูกมีบุตรได้นะครับส่วนเรื่องสุขภาพตอนนี้ก็คือเน้นดูแลอย่าเครียดเกินไปครับจะมีในเรื่องของความเครียดและก็ สุขภาพเกี่ยวเรื่องระบบทางเดินอาหารอาหารไม่ย่อยโรคกระเพาะกรดไหลย้อนโดยเฉพาะช่วงนี้คุณอย่าเครียดมากนะครับเครียดเมื่อไหร่จะลงกระเพาะทันทีครับจะเป็นกระเพาะกรดไหลย้อนได้นะครับ นี่คือภาพรวมของคนที่เกิดวันอาทิตย์นะครับโดยรวมก็ถือว่าชีวิตของคนที่เกิดวันอาทิตย์ก็โอเคอยู่ครับหวังว่าท่านที่เกิดวันอาทิตย์ฟังแล้วเคลียร์กระจ่างนะครับ สำหรับท่านที่เกิดวันจันทร์นะครับเรื่องการงานงานของคนที่เกิดวันจันทร์ตอนนี้ก็ถือว่ายังมั่นคงยังราบเรียบยังไปได้สวยครับส่วนเรื่องการเงินช่วงนี้ท่านจะมีเรื่องช่องทางสร้างเงินทองสร้างรายได้ใหม่ๆแล้วก็จะมีข่าวดีเรื่องการขึ้นเงินเดือนด้วยนะครับส่วนเรื่องความรักนี่ของคนที่เกิดวันจันทร์ต้องบอกนิดนึงน่าเป็นห่วงนิดนึงนะครับสำหรับท่านที่ยังโสดนี่ก็บอกว่าช่วงนี้จะมีเรื่องคนรักเก่าเข้ามาในชีวิตได้อีกแต่จะเป็นรักเก่าที่ทำให้คุณปวดหัวสับสนวุ่นวายได้นะครับสำหรับท่านที่มีแฟนมีคู่ชีวิตอันนี้ต้องระวังนิดนึงเขาบอกว่าคนรักเก่าอาจจะเป็นของคุณหรือของคุณรักจะ return เข้ามาวุ่นวายในชีวิตช่วงนี้ทำให้ความรักของคุณกับคนรักมีปัญหาได้นะครับต้องดูแลให้ดีนิดนึงส่วนเรื่องสุขภาพนะครับช่วงนี้ก็ให้ดูแลในเรื่องเกี่ยวเรื่องภูมิแพ้เกี่ยวกับเรื่องระบบทางเดินหายใจนะครับและก็นิดนึงช่วงนี้คนที่เกิดวันจันทร์อย่าทำอะไรหักโหมเกินไปนะครับดูแลสุขภาพพักผ่อนให้ดีอาจจะมีเรื่องปวดเมื่อยตามร่างกายปวดเคล็ดขัดยอกได้ครับต้องดูแลนิดนึงนะครับ ครับและนี่ก็คือบทสรุปของคนที่เกิดวันจันทร์นะครับหวังว่าท่านที่เกิดวันจันทร์ฟังแล้วเคลียร์กระจ่างนะครับ สำหรับท่านที่เกิดวันอังคารนะครับเรื่องการงานเขาบอกว่าช่วงนี้คุณจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยสนับสนุนแนะนำช่องทางลู่ทางเรื่องงานใหม่ๆทำให้งานของคุณก้าวหน้าไปไกลมั่นคงยิ่งขึ้นครับส่วนในเรื่องการเงินช่วงนี้ต้องดูแลนิดนึงเขาบอกว่าการเงินของคุณช่วงนี้คุณจะเจอในเรื่องภาระค่าใช้จ่ายที่มากเกินตัวเกินความจำเป็นหรือว่าอาจจะเนี่ยเรื่องจุกจิกทั่วไปซึ่งถ้าคุณดูแลไม่ดีนะครับเดี๋ยวคุณจะเจอปัญหารายจ่ายจะไม่สัมพันธ์กับรายได้นะครับช่วงนี้ต้องดูแลเรื่องการเงินนิดนึงนะครับไม่งั้นเดี๋ยวจะมีความเสี่ยงเรื่องเงินช็อตหมุนเงินไม่ทันได้นะครับส่วนในเรื่องความรักนี่เขาบอกว่าช่วงนี้คนโสดนะครับคุณจะมีเรื่องคนรักเก่าเข้ามาในชีวิตให้คุณได้ตัดสินใจได้คิดพิจารณานะครับที่เหลือก็อยู่ที่การตัดสินใจของคุณแล้วกันนะครับส่วนคนที่มีแฟนมีคนรักนะครับความรักตอนนี้ก็ถือว่ากำลังโรแมนติกกำลังหวานแหววนะครับเผลอๆท่านจะมีข่าวดีก็คือมีบุตรมีลูกให้มาเชยชมได้นะครับส่วนในเรื่องสุขภาพนี่คนที่เกิดวันอังคารต้องดูแลสักนิดนึงนะครับผมจะมีในเรื่องนี้พักผ่อนไม่เพียงพอนอนไม่ค่อยหลับวิงเวียนศีรษะหน้ามืดตาลายปวดเมื่อยสะบักบ่าไหล่แล้วก็จะมีในเรื่องนี้ระบบไหลเวียนโลหิตไม่ค่อยปกติมีอาการเวียนหัวแบบบ้านหมุนได้นะครับฉะนั้นคนที่เกิดวันอังคารต้องดูแลสุขภาพนิดนึงนะครับครับและนี่คือบทสรุปของคนที่เกิดวันอังคารนะครับหวังว่าท่านที่เกิดวันอังคารฟังแล้วเคลียร์กระจ่างนะครับ สำหรับท่านที่เกิดวันพุธนะครับเรื่องการงานเขาบอกว่างานของคุณช่วงนี้กำลังไปได้ดีไปได้สวยงานกำลังราบรื่นมั่นคงอยู่ครับเพียงแต่ช่วงนี้คนที่เกิดวันพุธจะเริ่มมีความรู้สึกว่าเริ่มอิ่มตัวกับงานที่ทำเริ่มเบื่อหน่ายหน้าที่การงานที่เป็นอยู่ตอนนี้ทำให้มีความคิดอยากจะหาช่องทางลู่ทางใหม่ๆเกี่ยวเรื่องการงานนะครับผมเลยอยากจะแนะนำว่าช่วงนี้ขอให้คนที่เกิดวันพุธทำหน้าที่เรื่องการงานปัจจุบันให้ดีที่สุดนะครับรอให้ถึงจังหวะโอกาสที่เหมาะสมก่อนค่อยหาลู่ทางใหม่ทีนะครับเพราะการงานตอนนี้ของคุณกำลังไปได้ดีไปได้สวยอยู่ครับส่วนในเรื่องด้านการเงินนี่เขาบอกว่าการเงินช่วงนี้เดี๋ยวคุณจะมีเหตุต้องใช้จ่ายในเรื่องการเดินทางหรือการทำกิจกรรมเกี่ยวเรื่องการออกสังคมนะครับฉะนั้นขอให้คุณวางแผนเรื่องการใช้จ่ายเงินทองให้ดีนะครับไม่งั้นเดี๋ยวคุณจะเจอปัญหาเงินช็อตเงินหมุนไม่ทันได้นะครับส่วนในเรื่องความรักนะครับคนที่ยังโสดนะครับช่วงนี้คุณจะยังไม่เจอคนที่ถูกใจยังไม่เจอคนที่ใช่นะครับก็ต้องรอจังหวะก่อนนะครับส่วนคนที่มีแฟนมีคนรักเนี่ยค่อนข้างจะน่าเป็นห่วงนิดนึงเขาบอกว่าช่วงนี้คุณกับคนรักเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องการใช้อารมณ์ต่อกันใช้ทิฏฐิต่อกันหรือพูดจาคุยกันไม่รู้เรื่องนะครับฉะนั้นคนที่เกิดวันพุธทั้งคุณทั้งคนรักเนี่ยต้องพยายามดูแลถนอมน้ำใจเรื่องความรักนิดนึงครับไม่ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นขอให้ใช้เหตุผลในการพูดคุยต่อกันอย่าใช้อารมณ์อย่าทิฐิต่อกันนะครับเดี๋ยวความรักจะมีทางออกที่ดีเองครับส่วนในเรื่องสุขภาพร่างกายเนี่ยช่วงนี้ก็คือคนที่เกิดวันพุธเนี่ยพยายามดูแลระวังในเรื่องระบบเลือดลมไม่ค่อยดีอาจจะมีเรื่องหน้ามืดตาลายเป็นลมได้นะครับแล้วก็พยายามไปตรวจเช็คเกี่ยวเรื่องพวกมะเร็งพวกซีสต์พวกเนื้องอกได้นะครับเพราะช่วงนี้คนที่เกิดวันพุธจะเสี่ยงเกี่ยวเรื่องมะเร็งเนื้องอกซีสต์ได้นะครับ ครับและนี่คือบทสรุปของคนที่เกิดวันพุธนะครับหวังว่าท่านที่เกิดวันพุธฟังแล้วเคลียร์กระจ่างนะครับ สำหรับท่านที่เกิดวันพฤหัสนะครับเรื่องการงานช่วงนี้คุณจะมีข่าวดีเกี่ยวเรื่องการงานนะครับคุณจะมีโอกาสได้เลื่อนขั้นตำแหน่งหน้าที่การงานเจองานใหม่ๆที่เหมาะสมกับคุณหรือเจอช่องทางธุรกิจใหม่ๆนะครับถือว่างานตอนนี้กำลังไปได้ดีไปได้สวยนะครับส่วนในเรื่องด้านการเงินช่วงนี้นะครับคุณจะมีเรื่องใช้จ่ายเงินในเรื่องของการลงทุนทำธุรกิจอะไรใหม่ๆหรือการศึกษาหาความรู้ที่มาใช้ต่อยอดพัฒนางานของคุณนะครับฉะนั้นขอให้คุณวางแผนเรื่องการใช้จ่ายเงินให้ดีนะครับเดี๋ยวไม่งั้นจะมีความเสี่ยงในเรื่องเงินขาดสภาพคล่องได้นะครับส่วนในเรื่องความรักนะครับคนที่ยังโสดอยู่นะครับช่วงนี้คุณยังไม่เจอคนที่ถูกใจนะครับช่วงนี้มีคนเข้ามาในชีวิตของคุณแต่คุณจะรู้สึกเหมือนเพื่อนที่ดีเหมือนกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันมากกว่านะครับก็ต้องรอจังหวะโอกาสอีกทีนึงส่วนคนที่มีแฟนมีคนรักช่วงนี้ขอให้คุณกับคนรักมีเวลาให้กันบ้างนะครับเพราะช่วงนี้จะมีเรื่องหน้าที่การงานหรืออาจจะมีเรื่องธุระเหตุปัจจัยความจำเป็นบางอย่างทำให้คุณกับคนรักช่วงนี้จะดูห่างเหินกันได้ในสักระยะนะครับฉะนั้นขอให้คนที่เกิดวันพฤหัสเนี่ยจงมีเวลาให้กับคนรักบ้างนะครับผมเพื่อไม่ให้ความรักเกิดการห่างเหินเกินไปนะครับส่วนเรื่องสุขภาพช่วงนี้จะเจอในเรื่องของความเครียดความกดดันปวดปวดเมื่อยตามร่างกายปวดเมื่อยสะบักบ่าไหล่ได้นะครับผมและช่วงนี้อาจจะเจอปัญหาเช่นนอนไม่ค่อยหลับนะครับหรือพักผ่อนไม่เพียงพอช่วงนี้คนที่เกิดวันพฤหัสเนี่ยขอให้ดูแลสุขภาพสักนิดนึงนะครับสิ่งสำคัญช่วงนี้อย่าทำอะไรหักโหมนะครับเดี๋ยวท่านจะเจอปัญหาเหนื่อยล้าอ่อนเพลียได้นะครับ ครับและนี่คือบทสรุปของคนที่เกิดวันพฤหัสนะครับหวังว่าท่านที่เกิดวันพฤหัสฟังแล้วเคลียร์กระจ่างนะครับ สำหรับท่านที่เกิดวันศุกร์นะครับเรื่องการงานการงานของคุณช่วงนี้ถือว่ายังมั่นคงยังราบรื่นอยู่ครับเผลอๆอาจจะมีข่าวดีในเรื่องของการขึ้นเงินเดือนด้วยนะครับส่วนในเรื่องด้านการเงินนะครับเขาบอกว่าช่วงนี้คนที่เกิดวันศุกร์คุณจะมีเหตุต้องใช้จ่ายเงินในเรื่องการท่องเที่ยวการเดินทางการไปนู่นไปนี่ได้นะครับฉะนั้นก็ขอให้วางแผนเรื่องการใช้จ่ายเงินสักนิดนะครับเดี๋ยวไม่งั้นจะเจอปัญหาเงินขาดสภาพคล่องได้นะครับส่วนในเรื่องความรักนี่คนที่ยังโสดนะครับช่วงนี้คุณยังไม่เจอคนที่ถูกใจยังไม่เจอคนที่ใช่นะครับก็ต้องรอจังหวะต่อไปแต่ที่ผมเป็นห่วงนิดนึงก็คือคนที่มีแฟนมีคนรักอยู่นะครับเขาบอกว่าความรักช่วงนี้มันจะมีปัญหาในเรื่องบุคคลที่สามโดยหลักๆจะเป็นคนรักเก่าเข้ามาเกี่ยวพันในชีวิตคุณกับคนรักได้นะครับไม่ว่าจะเป็นคนรักเก่าของคุณหรือคนรักเก่าของคู่รักนะครับช่วงนี้ยังไงก็ตามในเรื่องความรักอ่ะถ้าระวังหลักก็คือให้ระวังเกี่ยวเรื่องคนรักเก่าเข้ามาเกี่ยวพันในชีวิตจะทำให้คุณกับแฟนเนี่ยมีปัญหาขัดแย้งกันได้นะครับยังไงก็ต้องระวังตรงนี้สักนิดหนึ่งนะครับส่วนในเรื่องสุขภาพร่างกายนี่สุขภาพร่างกายโดยรวมคนที่เกิดวันศุกร์เนี่ยถือว่าร่างกายแข็งแรงอยู่ครับไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงจะมีแค่อาจจะเรื่องเหนื่อยเพลียอ่อนล้าจากการทำงานทั่วๆไปนะครับ ครับและนี่คือบทสรุปของคนที่เกิดวันศุกร์นะครับหวังว่าท่านที่เกิดวันศุกร์ฟังแล้วเคลียร์กระจ่างนะครับ สำหรับท่านที่เกิดวันเสาร์นะครับ เรื่องการงานช่วงนี้คุณจะเจอเรื่องปวดหัววุ่นวายเกี่ยวเรื่องการทำงานได้นะครับ ปวดหัวเกี่ยวกับระบบงานที่คุณทำอยู่ วุ่นวายเกี่ยวกับเรื่องเพื่อนร่วมงานเรื่องคนรอบข้างนะครับ จะทำให้ช่วงนี้คุณจะรู้สึกเบื่อหน่ายรู้สึกเซ็งๆบ้างนะครับ ผมเลยอยากจะบอกว่าช่วงนี้ขอให้คุณทำใจสบายๆอย่าไปซีเรียสกับมันนะครับ เดี๋ยวมันจะผ่านพ้นไปด้วยดีครับผม และแนะนำนิดนึงถ้าทำได้นะครับ คนที่เกิดวันเสาร์ช่วงนี้อยากให้หาโอกาสลาพักร้อนบ้างนะครับ พักร้อนเพื่อไปพักผ่อนเติมพลังให้กับชีวิตคุณนะครับ เดี๋ยวอะไรดีๆจะเข้ามาเองนะครับ ส่วนในเรื่องด้านการเงินคนที่เกิดวันเสาร์เนี่ยผมเป็นห่วงเรื่องด้านการเงินนะครับ ช่วงนี้นะครับคุณทำธุรกรรมอะไรเกี่ยวเรื่องด้านการเงิน ขอให้รอบคอบนิดนึงนะครับ ไม่งั้นคุณจะเจอเรื่องผิดพลาดด้านการเงิน อาจจะเสี่ยงในเรื่องเงินสูญเงินหายได้นะครับผม แล้วก็ช่วงนี้คนที่เกิดวันเสาร์ระมัดระวังเกี่ยวกับพวกเรื่องแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่เข้ามาหลอกลวงเอาเงินคุณไปบ้างนะครับ คุณจะมีโอกาสเสี่ยงเจอได้ครับ ส่วนในเรื่องความรักนะครับ คนโสดช่วงนี้จะเนื้อหอมครับ จะมีคนลุมเล้าเข้ามาในชีวิตคุณ ก็อยู่ที่การตัดสินใจของคุณนะครับ ว่าคุณจะโอเคหรือไม่โอเคครับ ส่วนคนที่มีแฟนมีคนรักนะครับ ความรักช่วงนี้แนะนำนิดนึงก็คือให้ระวังเรื่องนี้กิ๊กบ้างครับ เขาบอกว่าช่วงนี้ถ้าไม่เป็นคุณก็คนรักนะครับ อาจจะมีเรื่องกิ๊กเรื่องคนที่สามเข้ามาในชีวิตได้นะครับ ช่วงนี้ก็ต้องระวังตรงนี้ไปบ้างนะครับ เดี๋ยวความสัมพันธ์ของคุณคนรักจะเกิดการระหองระแหง เกิดการเข้าใจผิดเพราะกิ๊กได้นะครับ แต่ถ้าคุณจัดการเรื่องตรงนี้ได้ครับ ความรักช่วงนี้กำลังจะไปได้ดีไปได้สวยเลยครับ ส่วนในเรื่องสุขภาพร่างกายนะครับ ช่วงนี้สุขภาพร่างกายเนี่ยคนที่เกิดวันเสาร์เนี่ยก็คือจะมีในเรื่องนี้ปวดเมื่อยสะบักบ่าไหล่ได้นะครับผม แต่นิดนึงนะครับ ท่านใดก็ตามที่มีเรื่องเกี่ยวกับโรคประจำตัวนะครับ ขอให้ระวังโรคประจำตัวนิดนึง ช่วงนี้โรคประจำตัวจะสามารถกำเริบได้นะครับผม ยังไงก็ต้องดูแลในเรื่องโรคประจำตัวกำเริบนะครับ ครับ และนี่คือบทสรุปของคนที่เกิดวันเสาร์นะครับ หวังว่าท่านที่เกิดวันเสาร์ฟังแล้ว เคลียร์กระจ่างนะครับ ครับ ก็จบไปแล้วนะครับ กับการตรวจดวงชะตาชีวิตของคนที่เกิดทั้ง เจ็ด วัน ในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ หวังว่าท่านฟังแล้วคงจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ และถ้าท่านชอบนะครับ ท่านสามารถติดตามช่องเคลียร์กระจ่างเรื่องดวงได้ทั้งทางช่อง YouTube แล้วก็ TikTok นะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยว อี พี นี้ผมก็ขอลาแค่นี้ก่อนนะครับ ค่อยเจอกันใหม่ที่ อี พี หน้านะครับ สวัสดีครับ